เออจริงด้วย
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมชอบนั่งแถพุงอ่ะ ประมาณนี้แหละมั้ง
อืม ใช่เรามาเย็นดิ ได้อยู่ ใส่แว่นไหม
หัวนะได้ไหม
ไม่โผล่
หัวได้โผล่ไหม
โผล่ได้อยู่ได้อยู่
หัวไม่ขาดใช่ไหม
อืมหอมครับ
ต้องใส่แว่นด้วยเหรอ
แล้วแต่ เอาทางที่รักเลย
ไม่ไอน่ากลัวเนี่ย
เสียงสะท้อน
นับรู้สึกแว่นอันนี้หลวมมากคือแบบ
อืม
มันไม่เหมือนแว่นเก่านะ เวลาก้มลงหลุดเลยนะเนี่ย
เสียดาย
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ไม่ได้
ทิ้ง อืม
โมโห โมโห
อย่าแตกอย่าแตกเลยกระจกเลย
เป็นไงไม่ดำใช่ไหม
ขาหักได้ด้วย ไม่ดัง ขาหักได้ก็แต่หักกระจกแตกแล้ว
เออไปเบิ่งกันละ ว่าเราต้องไปเปลี่ยนเนาะ
ไปเปลี่ยน มันไง
ก็คืออันนี้ห้ามแตก ขามันจะหักก็หักเนาะ
เออสั่งมันหา หายากมันบอกว่า
จับยังไงแบบนี้เหรอ
แล้วแต่ถนัดครับเอานะหนึ่งสองสามเริ่ม
วันนี้จะทำหล่อให้คุณสามี สุดฝีมือเลย เอ้าทำไมลมพัดแรงจัง
อืมดีแล้ว
มันจะปลิวไปทางนั้นไหมอ่ะ ติดไหมอ่ะ
ติดเครื่องมันนะ
อ๋อแล้วมันจะมืดไหมอ่ะ
ไม่เหมือนหรอก
ว่าแต่ลมแรงมากเลย นะ
อืมลมเย็นดีเปิด
เปิดมันจะปลิวไง ปิดจะนิ่งกว่า
อืมโอเค
แสงยังเหมือนเดิมไหมถ้าปิดประตู
อืมเหมือนเรื่องแสงมันแต่หน้าต่าง
ดูใส่ก็
ไม่อะไรก็ตัดออกเลย เดี๋ยวค่อยเอาบางช็อตบางตอน
ดูฉากนะเรื่องของเรื่อง
ในยุทธศาสตร์ได้อยู่
แบบอย่างนี้เนาะมันต้องหวีลงเนาะ ไม่ใช่หวีขึ้นเนาะ
อืมดีขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้เลยตามความถนัดเรา ลองก่อนให้ลองก่อนแต่ห้ามเปิดเครื่องนะ
เออแบบอย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย
ลองก่อน
ไม่ได้เนาะมันไม่ใช่แนวเลยเนาะ
อย่ารูดผมเลย
เอ้ยจริงๆไม่ต้องใช้หวีอันนี้ก็ได้นะเนาะ
ต้องใช้หรอก
มันแบบนี้ไปเลยเนาะ
เออไม่ต้อง
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ
มันไม่ได้เปิดเครื่องมันดึง
ขอโทษขอโทษเนาะเราก็แถอย่างนี้เลยเนาะตามจริงเพราะว่ามันมีเบอร์ของมันอยู่แล้วเนาะ
เออ น้ำตาไหล น้ำตาไหลเลย
เนาะที่รักเนาะมันมีเบอร์ของมันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะจ้ะ
เปิดแล้วนะคะ
จ้ะ
เบอร์หนึ่ง ไปแล้วนะคะ
จ้ะ
เริ่มตั้งแต่ข้างล่างเลยนะคะ ไปอย่างนี้เลยนะคะ โอเคไหม
อืมฟังอยากได้เออได้อยู่ได้
ไม่ต้องใช้หวี หรือว่าใช้ดีวะ
มาขนาดนี้ไม่ต้องใช้แล้วล่ะ
อันนี้ตามเบอร์ที่เราต้องการแล้วนะ
อืม
เบอร์อะไรนะคะเรียก
เบอร์6ไม่ต้องกดไม่ต้องกดให้มันติดหนังหัวที่รักมันดึงผมเจ็บ
เหรอ
อืม
อย่างนี้เหรอคะ
อืมมาแล้ว
เออมันก็ไม่ได้สั้นมาก
อืมพอดีแหละสวยกำลังสวยเบิร์นนะ
เออใช่มันไม่ได้สั้นมากเบอร์เนี่ย
อืม
เบอร์หกเหรอ
จ้ะ ประมาณนี้แหละจะแบบสวย
ยังไม่ได้ดูเลยบอกว่าสวยอะไร
ไม่เหมือนสัมผัสได้ไง
เหรอคะ มีสัมผัสได้ด้วยเหรอคะ
อืม ขออย่างเดียว ขอมันเท่ากันเป็นแนวเดียวกัน
อ๋อ
เจ็บ
ก้มดิ เบอร์อะไรเนี่ย
ก็บอกว่าเบอร์6
มันก็จ้ำนะ เบอร์3มันจะจ้ำกว่านี้ใช่ไหม
ใช่จำมันนี้ ภาษาอย่างน้อยจำเนี่ย
ภาษาหัตถการนี่แหละ
เขามีแต่จำอันนี้จำ โอ้ยพอลงข้างล่างอะไรที่รักไปจ้า
อะไร
ที่รักมันพอเสียห้องแล้วจ้ะ
เออใช่ใช่เนาะ ขอโทษ
โอ้ตาย
อ่ะก้มลง
เออมือเบากว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยนะ
มือเบาเหรอ
ประมาณนี้ใช้ได้เลย
ครั้งที่แล้วเป็นไง
หนัก
มือหนักเหรอ
ใช่ ถ้าที่รักกดมือหนักอ่ะมันจะดึงผมไงมันจะเจ็บ
อ๋อ
อ่ะอีกแล้ว
เออลืม <laughs> ลืม อันนี้คือแค่ตรงนั้นมันนะ
ใช่ ประมาณนี้แหละ
เปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์อะไรอีกไหมเบอร์6ไหม
ตัวนี้เบอร์6 อยู่แล้ว
ตรงแถวเนี้ย เออเบอร์อันนี้เบอร์อะไร แล้วมีเบอร์อะไรที่มันอะไรกว่านี้ไหม
นี่เดี๋ยวค่อยตัดก่อนตัดฝั่งนี้ก่อน
เอาแบตหมด
ยัง
ก็หมดแล้วเนี่ย เอา
ตึงชาร์จแม่งจะหมดได้ไงล่ะครับ
แล้วก็ตัดตรงนี้เนาะ
ตัดนี้ก่อนฟังก่อน
เนี่ยเหรอ
จ้า
เนี่ยหมดแล้ว
นี่อย่างวะ ขึ้นไปเรื่อยเลยวะ
หมดแล้ว ต้องชาร์จใหม่